The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast
What's your secret?
ตอนนี้ครับอยากจะชวนคุยกันเรื่องผลประกอบการทางความคิดประจำไตรมาส 2 ปี 2020 นะครับก็มาเจอกันในทุกๆไตรมาสนะครับต้องบอกว่าไตรมาสนี้น่าจะเป็นไตรมาสที่โหดที่สุดของใครหลายคนอาจจะทุกคนเลยด้วยซ้ำนะครับในชีวิตที่ผ่านมาเลย ผมเองก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับค่อนข้างโหดเพราะว่าเศรษฐกิจนั้นเจอวิกฤตหนักหนาโควิด -19 เข้ามาสร้างผลกระทบเต็มไปหมดเลยนะครับผมได้พูดคุยกับคนเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในชีวิตนะครับก็คือ3เดือนนี้คุยกับทั้งผู้บริหารทั้งนักวิชาการทั้งนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็บุคคลที่หลากหลายภาครัฐภาคเอกชนผู้นำต่างๆเต็มไปหมดเลยยิ่งถ้ารวมกับงาน The Standard Economic Forum ด้วยเนี่ยผมว่ารวมๆกัน3เดือนนี้น่าจะคุยเป็น100คนนะครับที่ได้ถอดรหัสความคิดออกมา มีคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าช่วยกลั่นออกมาได้ไหมนะครับสกัดออกมาเป็นซอสความคิดในรอบ3เดือนว่าแต่ละคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแล้วมีอะไรที่เราจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อได้ ดีนะครับน่าสนใจนะครับผมก็เลยลองกลับไปคิดดูนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เขาทำคล้ายๆกันแล้วมีอะไรบ้างที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเราเอาไปใช้ต่อแล้วมันอาจจะบอกทิศทางก็ได้นะครับว่า ธุรกิจหลังจากนี้นะครับของผู้บริหารใหญ่ๆเนี่ยเขามองไปในเส้นทางแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่า ในรอบ3เดือนที่ผ่านมาผมถอดออกมาเป็น6บทเรียนเองครับเหลือ6บทเรียนเองนะครับและเป็นทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือมันจะมีคำซ้ำๆเหล่านี้ออกมานะครับ ข้อที่1ครับผมต้องใช้คำนี้นะครับเกมรับคือเกมรุกที่ดีที่สุด การ์ดอย่าตกครับ การ์ดอย่าตกจริงๆนะครับเหมือนที่คุณหมอทวีสินพูด กันชนที่มีห้ามเอาออกเลย ง่ายที่สุดครับเศรษฐกิจหลังจากนี้ไม่แน่นอนไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่คาดเดาไม่ได้ สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยดีก็จริงนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยโอ้โหเป็นร่วม30วันแต่ว่าต่างประเทศติดกันกระจายเลยครับมี second wave เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ทั่วโลก ยังวิกฤตอยู่ค่อนข้างมากนะครับในขณะเดียวกันครับเศรษฐกิจไม่ได้โตตามครับไม่ได้กลับมาฟื้นตัวเร็วอย่างที่เราคาดมีสัญญาณอะไรบ้างที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะครับสัญญาณที่1ครับแบงก์ชาติประกาศออกมานะครับเรื่องของประเมิน GDP คาดการณ์ GDP ของไทยในปีนี้ ก่อนหน้านี้นะครับประเมินว่าน่าจะติดลบประมาณ 5.3 ใช่ไหมครับตอนนี้ก็กลับมาประเมินใหม่แล้วทางกนง.กลับมาประเมินใหม่ กลายเป็นลบ8กว่าลบ 8.1% ก็ลงลึกไปกว่าเดิม เขาให้เหตุผลว่าเพราะว่าการท่องเที่ยวไม่ได้กลับมาอย่างที่คิดตัวเลขเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่ปกติ40ล้านคนจะลดลง15ล้านคนและลดลงไปอีกครับจากการคาดการณ์ครั้งล่าสุดเหลือประมาณ 8-9 ล้านคน หายไปเยอะมากไตรมาสทั้ง2เนี่ยหายไปประมาณ โอ้โหใช้คำว่า 100% ก็ได้นะครับศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่คิดภาคการส่งออกก็เช่นเดียวกันกระทบเยอะมากครับในเรื่องของอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมไม่ได้กลับมาเร็วอย่างที่เราคิดสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดนักลงทุนน่าจะเห็นก่อนผมแล้ว AOT ครับซึ่งเป็น หุ้นนะครับตัวที่ทำเรื่องสนามบินนะครับพื้นที่สนามบินหลายๆที่เลยนะครับไม่ใช่แค่สุวรรณภูมิอย่างเดียว วันก่อนนะครับผู้บริหารออกมาพูดนะครับว่านักท่องเที่ยวรวมประเทศไทยด้วยนะครับที่ปกติวนเวียนอยู่ในสนามบินเขาหลายๆที่เนี่ย จะกลับมาสู่สภาวะปกติอย่างที่เคยมีก่อนโควิด -19 เนี่ยประมาณ 80-90 ล้านคนที่วนเวียนมาเนี่ย ปี 66 นะครับ วันนั้นก็ผลกระทบเรื่องตลาดหุ้นผมคงไม่พูดนะแต่ก็หุ้น AOT ก็หลายคนก็เกิดความกังวลเพราะผู้บริหารออกมาพูดเองเลยครับกับนักลงทุนปีนี้ปี 63 นะครับจะกลับมาปกติ 64 65 66 3 ปีเพราะฉะนั้นปาดเหงื่อกันครับตั้งการ์ดดีๆนะครับการ์ดอย่าตกไม่ธรรมดานะครับไม่ได้ฟื้นตัวเร็วอย่างที่คิดตลาดหุ้น Wall Street ตลาดหุ้นบ้านเราขึ้นปรับฐานมาเยอะก็จริงครับไม่ได้ลดลงไปเหมือนที่เคยลงไปลึกเกิด Circuit Breaker ก็จริง900กว่าจุดก็จริงแต่นั่นคือตลาดหุ้นนะครับนั่นคือสภาพคล่องในตลาดทุนตลาด หุ้นไม่ใช่สะท้อนเศรษฐกิจที่แท้จริง Main Street กับ Wall Street มันไม่เหมือนกันนะครับผมเคยจัดไปตอนหนึ่งเรื่องกับดักสภาพคล่องมันเป็นทวิภพอยู่ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลอัดฉีดเข้ามา มันทำให้เราเห็นก็จริงว่าตลาดหุ้นกลับคืนมาได้แต่ในภาคเศรษฐกิจจริงต้องบอกว่ายังน่ากังวลอยู่ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์อาจจะผิดก็ได้แต่ว่า ผมคิดว่าเราประเมินตัวเองไว้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก่อนดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณสงกรานต์อิสระที่ผมได้พูดคุยนะครับของชาญอิสระบอกเลยครับว่าการ์ดห้ามตก คุณแปมครับนะครับจากสยามพิวัตรก็ชัดเจนนะครับบอกเลยครับว่า หลังจากนี้จะต้องประเมิน worst case scenario ตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง liquidity ครับหัวใจอยู่ตรงนี้นะครับสภาพคล่องอย่าหยุดนะครับอย่าทำให้สภาพคล่องเราหายไปพยายามตุนเงินสดเอาไว้นักลงทุนหลายท่านก็คงทราบดีกว่าผมครับไปดูตลาดหุ้นตอนนี้ครับพวก perpetual bond ต่างๆหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ใช่ไหมออกมากันเยอะเลยนะครับหรือว่าหลายๆเจ้าครับออกหุ้นกู้ออกมาระดมทุนเพิ่มทุน ถามว่าทำเพื่ออะไรครับ ก็เพราะเขาต้องการนะครับสะสมเสบียงให้เขามั่นใจที่สุดการที่แบงก์ชาติประกาศงดจ่ายดอกเบี้ยนะครับงดจ่ายปันผลขออภัยครับระหว่างปีนะครับงดจ่ายเรื่องของการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะครับว่าเขาต้องการให้แบงก์พาณิชย์ มีสภาพคล่องเป็นกันชนการ์ดอย่าตกแบงก์ชาติก็ใช้คำนี้เหมือนกันผมเลยคิดว่าผมจะใช้คำนี้เหมือนกัน IMF เพิ่งประกาศล่าสุดไม่นานมานี้ครับเศรษฐกิจทั้งโลกติดลบมากกว่าเดิมครับจากประมาณ -3 นะครับคาดการณ์ใหม่ประมาณ -4 กว่าๆ -4.9 ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวเลข GDP เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้สะท้อน real sector ทั้งหมด แต่มันบอกสัญญาณบางอย่างว่าไม่ได้ฟื้นตัวเร็วกลับมาอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นน่ากังวลนะครับ ข้อที่ 1 ผมก็เลยขออนุญาตพูดตรงนี้ว่าผู้บริหารทุกท่านที่ผมคุยด้วย พูดคำเดียวกันครับว่าการ์ดอย่าตก เกมรับคือเกมรุกที่ดีที่สุด เมื่อใดที่การ์ดคุณตก เมื่อใดที่คุณอยากจะสวนกลับ อยากจะชกกลับ การ์ดคุณจะเปิดออก แล้วถ้ามันสวนกลับมามี second wave หรือเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะล้มคลืนได้ทันที และถ้าล้มคลืนไปไม่มีสภาพคล่อง นับ 1 ถึง 10 ไม่ได้ลุกขึ้นมา game over นะครับ เพราะฉะนั้นนักธุรกิจทุกคนที่ผมพูด นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนที่ผมพูด พูดเรื่องเดียวกันครับ liquidity ข้อที่1นะครับ การ์ดอย่าตก เกมรับคือเกมรุกที่ดีที่สุด ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไม่ประมาท ข้อที่2ครับ ข้อนี้ผมชอบมากเหมือนกันครับ ใช้คำว่า simulation ครับ พอดีมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารบางจากนะครับ เป็นประธานกรรมการบริษัทเลย เขาพูดคำนี้น่าสนใจครับว่าหลังจากนี้ครับ ก่อนหน้านี้เวลาเขาประเมินสถานการณ์เนี่ย สร้าง scenario หรือบางคนเรียกว่าฉากทัศน์เนี่ย มันเป็นการสร้าง simulate นะครับ simulation เนี่ยแบบที่นานๆทำที อาจจะทำทุกๆ 6 เดือน ทำทุกๆ ปี มาประมาณการปีหน้ากัน บางคนประเมิน 5 ปีก็มีว่า simulation ของธุรกิจอุตสาหกรรมจะเป็นยังไงกระทบอย่างไรบ้าง ตอนนี้ครับ รายวันครับ ผู้บริหารบางจากก็บอกผมนะว่าต้องทำตลอดเวลา และทำหลายๆ simulation ไม่ได้ทำ simulation เดียวนะครับ multiple futures ตามที่อาจารย์ทนายนะครับ กูรูด้านกลยุทธ์พูดได้ไหมครับ ต้องทำหลายๆนะครับ futures เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แน่นอนอันที่ 1 ผมว่าต้องมี worst case scenario ต้องมี simulation อื่นๆ ต้องมีเช่นเดียวกันว่าถ้ามันเกิดมันจะกระทบกับเราอย่างไร อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ แต่สำคัญที่สุดต้องประเมินสถานการณ์ตลอดเวลา อย่าหยุดที่จะประเมินนะครับ ทุกคนที่ผู้บริหารทุกคนที่ผมพูดคุยคุยทุกวันครับ ทุกเช้าประเมินกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง สถานการณ์ดีขึ้นก็จริง อาจจะหย่อนลงมาหน่อยได้จริง แต่ยังต้องถามตลอดว่า liquidity เป็นไงบ้าง สถานการณ์ตอนนี้กระทบแค่ไหน อนาคตหลังจากนี้จะเป็นยังไง แล้วก็มีหลายๆนะครับ future อันนี้ผมว่าสำคัญมาก เพราะถ้าเปรียบเทียบย้อนกลับมาการ์ดอย่าตกแล้ว การประเมินคู่ต่อสู้คู่ชกของเราตอนนี้ต้องบอกว่าคู่ชกนั้นไม่ได้มีคนเดียวครับ perfect storm ครับพายุหลายลูกเลยครับ และคู่ชก โอ้โห ต้องบอกว่าไร้กระบวนท่าครับ ไม่รู้เลยว่าจะชกแบบไหน เดี๋ยวฮุกมา เดี๋ยว uppercut นะครับ เดี๋ยวชกมาด้านซ้ายด้านขวา บางทีแอบชกใต้เข็มขัดด้วยงั้นสถานการณ์นี้ simulate มันบ่อยๆครับ ประเมินมันบ่อยๆ ผมก็ทำเหมือนกันครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็พยายามประเมินแล้วลองทำว่าอนาคตเหล่านั้นเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างไร อันนี้คือข้อที่2นะครับ พอเกมรับดีแล้วนะครับ สร้าง simulation ที่ดีแล้ว ข้อที่3ครับ เป็นคำที่ผมว่ายอดฮิตที่สุดคำหนึ่งนะครับสัมภาษณ์มา 3 เดือนคำนี้ ผมใช้คำว่ามีทุกตอนเลยก็ได้นะครับถ้าลองย้อนกลับไปฟัง Agile Agility ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับจะต้องสามารถปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว Agility ในความหมายของผู้บริหารทุกท่าน หรือประเทศไทยเองก็ตามทีเนี่ยหรือราชการเองก็ตามทีทุกคนบอกว่าต้องมีมากขึ้นเนี่ยคือการสามารถหันหัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร วันนี้เป็นอย่างพรุ่งนี้เป็นอีกอย่างมะรืนเป็นอีกอย่าง Simulation ที่เปลี่ยนอนาคตที่เปลี่ยนครับคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ถ้าในฐานะองค์กรเนี่ยคุณเศรษฐาแสนสิริพูดชัดเจนครับ Speed to market ต้องเคลื่อนที่เร็ว ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว อะไรเคยทำยังไงไม่รู้แหละหาร 2 ไว้ก่อน อนาคตอาจจะหาร 3 ก็ได้ ปรับตัวรวดเร็วครับ ได้คุยกับผู้บริหารนะครับของทาง BDMS เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครือโรงพยาบาลใหญ่เนาะก็สมิติเวชนะครับก็บอกกับผมเช่นเดียวกันว่าเขาจะต้อง agility ตลอดเวลาปรับตัวนะครับให้เข้ากับไม่ว่าจะเป็นคนไข้เอง คุณหมอเอง อะไรต่างๆ ที่เปลี่ยนไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดครับคือตัวคุณเองต้องคล่องแคล่ว ต้องปรับตัวได้ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่สามารถมี agility ได้ดีพอ ผมว่าน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับถ้าในแง่ตัวพนักงานผมต้องบอกคำนี้เลยครับว่า หลังจากนี้ skill ที่สำคัญที่สุดของคุณ ถ้าคุณไม่มี agility ในตัวเอง ผมกล้าพูดเลยครับว่า คุณจะมีแต้มต่อในการไปสมัครงาน แต้มต่อในตัวเองน้อยลงครับ ผมได้ยินผู้บริหารประมาณ 2-3 ท่านพูดเหมือนกันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนี้พนักงานที่เขารับเข้ามาครับ หรือคนที่มีอยู่ครับ นอกจากจะต้อง reskill upskill แล้ว คืออย่างนี้เขาต้องทำมากที่สุดนะครับ คือพนักงานคนนั้นจะไม่ต้องทำงานแค่ทำงานเดียว คือสมมุติว่ารับเข้ามาปุ๊บนะครับทำงานนี้ได้ดี แต่ว่าเขาไม่ได้ทำงานแค่งานนั้นงานเดียว เขาสามารถทำงานที่ 2 ได้ ความหมายก็คือองค์กรมันเปลี่ยนไงครับ จู่ๆคุณเป็นสายการบินคุณมาขายชานมไข่มุกอย่างเงี้ย จู่ๆคุณเป็นแบงก์คุณมาทำ food delivery application อย่างเงี้ย คุณต้องเปลี่ยน skill ได้ แล้วคุณต้องไม่ต่อต้านความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เปิดโอกาสให้ตัวเองตลอดเวลา ปรับเปลี่ยนตัวเอง องค์กรก็เช่นเดียวกัน Agility ต้องเกิดขึ้นสูงมาก นี่คือข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ครับ ผมว่าต่อเนื่องกันเลย จะเกิด Agility ได้ต้องเกิดคำคำนี้ และเป็นคำที่เช่นเดียวกันครับ ย้อนกลับไปฟังทุกผู้บริหารพูดครับคำเดียวครับ พยางค์เดียว Lean ครับ คุณจะต้อง Lean ให้มากที่สุด ตัวคุณต้องเบา วิชาตัวเบานั่นเอง อันนี้ผู้บริหาร SCB พูดชัดนะครับ คุณอาทิตย์ CEO พูดบอกเลยว่า ตัวคุณต้องเบา productivity คุณถึงจะเกิด และคำว่าตัวเบาอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ปลดพนักงาน ไม่ใช่ lay off พนักงานออก แต่ทำยังไงก็ได้ ให้คุณสามารถที่จะมีต้นทุนในการบริหารจัดการนะครับ น้อยลงที่สุด พยายาม cut budget ลงให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ความหมายคือว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนครับไม่ได้พูด top line ก็คือกำไรรายได้ เพราะว่ามันยากมันคาดเดายาก และยุคแบบนี้เศรษฐกิจต้องพูดตรงๆมันยาก แต่ดู bottom line ครับ ดูตัว bottom ครับว่าบริหารต้นทุนได้ดีแค่ไหน พี่โจแอร์เอเชียก็บอกเรื่องนี้ว่าหลังจากนี้จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง สายการบินไม่ได้แข่งเรื่องราคาอีกต่อไป แล้วมาดูครับว่า เราสามารถ optimize สิ่งที่มีได้มากแค่ไหน เครื่องบินที่มีอยู่จะ 30 ลำ 60 ลำ 80 ลำ ไม่ใช่แค่ขนคนละ ขนของได้ไหม ทำอย่างอื่นได้ไหม เป็น cargo ให้มากขึ้นได้ไหม เอาที่นั่ง seat เปลี่ยนแปลงได้ไหม ทำยังไงให้มัน lean ขึ้น นี่คือหัวใจสำคัญ และทุกธุรกิจพูดตรงกันเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะธุรกิจพลังงาน retail ก็พูดนะครับ คุณยนต์ก็พูดเหมือนกัน หลายๆคนก็พูดกันว่า lean ไว้ก่อน ถ้าไม่ lean ลำบากมาก วันก่อนไปคุยนะครับกับคุณสาระล่ำซำนะครับ ท่านหนึ่งท่านพูดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในองค์กร อยากให้องค์กรตัวเบามากขึ้น เบาอย่างย้ำอีกครั้งไม่ใช่หมายถึงปลดพนักงานนะครับ แต่องค์กรคล่องแคล่วว่องไวสามารถปรับเปลี่ยนได้ อะไร outsource ได้ outsource ออกไป นั้นอันนี้หัวใจสำคัญนะครับ ถ้าเราเป็นเรือใหญ่ หนักเป็นรถตู้คันใหญ่ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทีลำบาก และสำคัญที่สุดครับ เจอวิกฤตทีล้มปุ๊บ ลุกไม่ขึ้นครับ พังอุ้ยอ้าย ฉะนั้นถ้าคุณองค์กรใหญ่ lean องค์กรเล็กอยู่แล้ว รักษาไว้นะครับ ความคล่องแคล่ว The Standard ของผมก็เช่นเดียวกันครับ เราเป็นองค์กรใหม่ เราก็รู้ตัวว่าถ้าเราติดกับดักนะครับ อยากจะเพิ่มคนอยากจะเติบโตอาจจะติดกับดักเรื่อง lean ได้ อันนี้คือข้อที่ 4 นะครับ ข้อ1ถึง4เนี่ยมันเป็นเรื่องการปรับตัวให้คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็สามารถที่จะรองรับกับแรงกระแทกได้ ข้อที่ 5 ครับ จริงๆ ข้อนี้เป็นข้อที่พูดกันมานาน แต่ช่วงนี้พูดเยอะที่สุด และผมใช้คำว่าไม่ใช่ nice to have แต่เป็น must have ครับ Empathy ครับ หัวใจมาก ๆ แล้วก็อยากจะย้ำจริง ๆ ครับ ทุกคนพูดตรงกันทั้งหมด Empathy กับทุกๆ stakeholder ไม่ใช่แค่กับตัวลูกค้าอย่างเดียว แต่กับคู่ค้านะครับหรือกับพนักงานของคุณเอง 3 อย่างนี้จะต้องบริหารจัดการอย่างดีต้อง Empathy เขาให้ได้มากที่สุด วันก่อนได้คุยกับอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ ชัดเจนมากครับ คุณเอกนิติบอกครับว่า skill แรกที่เขามารับตำแหน่งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แม้ว่าจะอยู่ในหน่วยราชการ เขาไปจ้างนะครับคนเก่งที่สุดด้าน Design Thinking Top 5 ของโลก มาสอนผู้บริหารก่อน มาสอนพนักงานก่อน เพราะเขาอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดว่าแทนที่จะคิดจากตัวเองจะเก็บภาษีได้เท่าไหร่ คิด Empathy taxpayer หรือคนที่เป็นคนเสียภาษีอย่างพวกเรา เอาเขาเป็นศูนย์กลาง customer centric ให้มากยิ่งขึ้น พนักงานเป็นศูนย์กลางให้มากขึ้น เพราะฉะนั้น Empathy สำคัญมาก และในช่วงวิกฤตครับ Empathy นี่แหละจะทำให้ผู้นำคนนั้นได้ใจ เราได้ยินกันเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ Airbnb Microsoft คุณสัตยานาเดล่า ผู้นำต่างๆ มากมายนะครับที่เราเห็นนะครับ ผมได้คุยกับพี่บุ๋มบาร์บีคิวพลาซ่าได้คุยกับเซน ได้คุยกับหลาย ๆ ที่พูดตรงกันครับว่าพนักงานคือหัวใจ Empathy พนักงาน ให้เขาสบายใจมากที่สุดซื้อประกันให้เขาไหมนะครับสร้างที่พักที่ดีให้เขาไหมแม้ว่าจะไม่มีงานแต่เราต้องรอดไปด้วยกัน เราต้องอยู่ไปด้วยกัน เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมาก คุณยนต์ครับจาก CRC ก็พูดกับผมครับว่าต้อง Empathy ลูกค้าอยู่ใกล้เขาให้ได้มากที่สุดว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เพราะฉะนั้น Empathy สำหรับผมไม่ใช่ skill ทางเลือก แต่คือทางหลัก หลังจากนี้ถ้าคุณไม่มีคำนี้ ผมกล้าพูดครับว่าคุณอาจจะตกขบวนได้ ต้องเข้าใจผู้บริโภคนะครับ เข้าใจลูกค้า เข้าใจคู่ค้า แล้วก็เข้าใจพนักงานให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมเคยจัดไปตอนหนึ่งครับ เรื่องสามเหลี่ยมแห่งความไว้ใจ อยากจะย้ำตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าผู้นำนะต้องเป็นคนเริ่มต้นครับ Empathy ต้องเป็นผู้นำที่มีความ Empathy สูงมากให้ได้ ถ้าคุณไม่มี Empathy คุณจะไม่สามารถสร้าง trust ได้ ถ้าคุณสร้าง trust ไม่ได้ ไม่มีใครเขาเชื่อคุณ หลังจากนี้ยิ่งลำบากมากขึ้น นี่คือข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 6 ครับ เป็นอีกคำหนึ่งที่ผมว่ามันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของธุรกิจไปตลอดกาล และเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาก ที่เราอยากเปลี่ยนมานานมาก เราอยากเกิด New Normal เรื่องนี้มานานมาก คุณสุประชัยพานิชภักดิ์นะครับ อดีตนะครับ ผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกบอกกับผมเลยครับ ในงาน Standard Economic Forum ว่า no normal ไม่มีหรอก new normal เนี่ยนะครับ มันยังไงมนุษย์ไม่มีเหตุผลหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจับใจความได้ ท่านพูดอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าโลกเราจะต้องมีความยั่งยืนมากขึ้น ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเดือดร้อน คนยากไร้ คุณจะต้องมองเรื่องนี้มากขึ้น สิ่งแวดล้อมพูดกันมานานครับ ไม่เคยทำได้ ต้องทำมันอย่างจริงจังมากขึ้น ธุรกิจระบอบทุนนิยมจะต้องเปลี่ยนความคิดมากยิ่งขึ้น จะต้องมองเรื่องความยั่งยืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 ของสำหรับผมนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำของอาจารย์ธนัย อาจารย์บอกว่าให้มองเสถียรภาพ Stability มากกว่า profitability กำไร ผมไม่ใช้คำว่า sustainability แล้วกัน คำนี้มันพูดตรงๆมันอาจจะสวยไปนิดนึง มันเป็นความว่าความยั่งยืน มองยาวๆ แต่พอมองคำว่าเสถียรภาพ มันมีเรื่องของ business เข้ามาด้วย เพราะยังไง financial นะครับกำไรยังต้องมีอยู่ แต่ กำไรไม่ใช่ตัวแปรเดียวของสมการ บรรทัดสุดท้ายคำว่ากำไรจะต้องบวกอะไรสักอย่าง อันนี้คุณสราวุธนะครับจากกระทิงแดงพูดชัดมากนะครับสราวุธอยู่วิทยาบอกว่ากำไรไม่ใช่บรรทัดสุดท้ายอีกต่อไป หลังจากนี้จะต้องมี flexibility ความยืดหยุ่น หลังจากนี้จะต้องมี society สังคมด้วยว่าสังคมรอดไหม ถ้าสังคมไม่รอด เราก็ไม่รอดเหมือนกัน จะต้องบวกสมการนี้เข้ามา คุยกับหลาย ๆ ผู้บริหารนะครับ บอกว่าตัวเลขกำไรเนี่ยที่ปกติเป็น KPI เชื่อไหมครับ เริ่ม ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลดบทบาทลง แต่ใส่เรื่องสังคม ใส่เรื่องอนาคตเข้ามา ไม่ใช่อนาคตของสังคมอย่างเดียว อนาคตตัวเราเองด้วยครับ อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำวันนี้ คือผลกรรมหรือผลบุญที่คุณเคยทำได้ดีมาก่อน วันนี้อนาคตเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนและทำทุกอย่างเพื่ออนาคต นั่นคือ innovation ด้วย ผมถึงใช้คำว่า stability นะครับ ไม่ใช่คำว่า sustainability ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ คุยกับทั้งธนาคารกสิกรไทย ทั้ง CEO แล้วก็ Chairman เลยนะครับ ทั้งคุณกติยาเองนะครับ แล้วก็ทั้ง คุณกอบการเองก็พูดตรงกันครับว่ากสิกรหลังจากนี้ ต้องคิดแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งกสิกรหายไป คนจะคิดถึงกสิกรว่าอะไร จะเป็นแค่แบงค์แบงค์หนึ่งที่ทำรายได้ได้ดี ผลประกอบการได้ดีกำไร 30,000 ล้านบาทต่อปี หรือเป็นแบงค์ที่แคร์สังคม แบงค์ที่อยู่ข้างสังคม แบงค์ที่เป็นฟันเฟืองหลักของเศรษฐกิจไทย 2 แนวคิดนี้ถ้าคิดต่างวิธีการต่าง culture เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงสำคัญมากครับ คุณแปมเองขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสยามพิวัตรก็พูดครับว่า หลังจากนี้ value สำคัญที่สุด value creation การมองที่คนสำคัญที่สุด ไม่ใช่มองแค่การแข่งขันเรื่องสินค้าอย่างเดียว retail ต้องกลับมามองถึงราก เราทำยังไงให้ทุกการจับจ่ายใช้สอยของคน สร้างผลลัพธ์ที่ดี ดูแลสังคมได้ด้วยนำรายได้ไปสู่เกษตรกร คนตัวเล็กๆ ต้องเกิดสิ่งเหล่านี้มากขึ้น คุณสมโภชครับอาหุนายจาก EA ก็พูดชัดครับว่าหลังจากนี้จะเป็นจุดตัดของพลังงานทางเลือก หลังจากนี้การลงทุนมันจะเพิ่มมากขึ้น หลาย ๆ ประเทศนะครับเริ่มมีเรื่องนี้มากขึ้น สนับสนุนนโยบายเหล่านี้มากขึ้น ก็เริ่มเห็นความชัดเจน วันก่อนได้คุยกับผู้บริหารทาง มินินะครับประเทศไทย ก็ลองถาม insight ของท่านนะครับว่ามินิอย่างเงี้ยคิดยังไงบ้างกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า ก็พูดชัดเจนครับว่าชัดเจนแน่นอนมาทางนี้แน่นอน จะเร็วหรือช้าอยู่ที่แต่ละประเทศนะครับมีนโยบายอย่างไร แต่มองไปเรื่องความยั่งยืนไม่ใช่แค่วันนี้นะครับ อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากในเรื่องของ Stability นะครับไม่ได้คิดแต่ตัวเองอย่างเดียว ไม่ได้คิดแต่วันนี้อย่างเดียว ไม่ได้คิดแต่กำไรอย่างเดียวก็คือทาง TMB นะครับ TMB เนี่ยน่าสนใจมากครับทาง CEO เนี่ยคุณปิติเนี่ยบอกว่าต้องใช้ทฤษฎีดอกไม้กับแมลง เป็นทฤษฎีที่ผมชอบมากแล้วผมยังจำถึงวันนี้เลยครับ จะอยู่ได้ดอกไม้กับแมลงต้องเกื้อกูลกัน ต้องช่วยกัน ไม่มีดอกไม้ก็ไม่มีแมลง ไม่มีแมลงช่วยเอาไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับเรนูที่ช่วยผสมพันธุ์ดอกไม้ไปส่งอีกดอกไม้หนึ่ง ระบบเหล่านี้เป็นระบบเกื้อกูล ไม่งั้นไม่มีทางเกิด เช่นเดียวกันครับ เศรษฐกิจไทยก็เป็นอย่างนั้นครับ มีคนตัวใหญ่ มีคนตัวเล็ก แล้วคนตัวเล็ก SME เยอะมากนะครับ ได้คุยกับทางบสย ก็โอ้โหพยายามจะช่วยค้ำประกันเรื่อง SME เยอะมาก 3 ล้านกว่ารายที่ลงอยู่ในระบบ และนอกระบบไม่รู้อีกกี่ล้านราย จ้างงานนี้เป็น 10 กว่าล้านราย ถ้าคนไหนคนนั้นล้มล้มทั้งระบบนะครับ เพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารอยู่ในคนตัวใหญ่นะครับ ก็ต้องมองคนตัวเล็กต้องช่วยเหลือแบงค์ทุกแบงค์ถึงพยายามช่วยแบงค์ชาติก็พยายามช่วยนะครับพักหนี้พักดอก soft loan อะไรก็ว่ากันไป แล้วผมคิดว่าคงจะมีช่วยมากกว่านี้ หลายๆนะครับบริษัทนะครับผมได้คุยกับคุณธนินจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ช่วยเหลือเรื่องนี้มากเช่นกัน ต้องช่วยให้ได้มากที่สุดนะครับกับ SME ตัวเล็กๆ ในขณะเดียวกัน SME ตัวเล็กๆก็ต้องพยายามยืนได้ด้วยตัวเองครับทำอะไรอย่าเกินตัวครับ วิชาต้องมีเรื่องวิชาการเงิน ไม่ใช่นิทานปรัมปรา อย่างที่ท่านผู้บริหารของบสยพูดนะครับว่าอยากรวยอยากจะกู้หนี้ยืมสินอย่างเดียว จะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้น วันก่อนได้ฟังผู้บริหารท่านหนึ่งพูดผมชอบมากเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับเหมือนแฝดสยามครับเหมือนแฝดสยาม อินจันนะครับ บริเวณหน้าอกเขาจะติดกันนะครับแฝดสยามมันน่าสนใจยังไงก็คือไปไหนต้องเดินไปด้วยกันเศรษฐกิจไทยเนี่ยมี SME แล้วก็มีบริษัทขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ต้องเดินไปด้วยกัน ช่วงเวลานี้ถามว่าใครล้มครับ คนตัวเล็กครับ แตกต่างกับต้มยำกุ้งที่ยักษ์ล้มมากกว่า ไม่เหมือนกันถูกไหมครับช่วงเวลานี้ SME ลำบากมากยิ่งล็อกดาวน์ไปอีกยาวๆ SME สายป่านไม่ได้ยาวมากนักล้มได้ต้องช่วยทำให้เขาสามารถที่จะยืนขึ้นมาได้อย่างน้อยฟื้นฟูขึ้นมาได้ เพราะอย่าลืมครับว่าถ้าเกิดว่าแฝดนะครับอินจันแฝดสยามคนไหนเนี่ยเจ็บป่วยล้มลง อีกคนหนึ่งจะล้มลงเหมือนกันไม่มีใครที่รอดไปได้คนเดียวถ้าสังคมไม่รอดเราก็ไม่รอดอันนี้ผู้บริหารทางเซ็นทรัลนะครับพัฒนาก็พูดชัดเจนคุณวรยาจิราธิวัฒน์ถ้าสังคมไม่รอด เราก็ไม่รอด ดอกไม้แมลงใครคนหนึ่งจะต้องพึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลกัน ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับและจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงไม่ได้อยู่ที่ใครครับอยู่ที่ทุกท่านนะครับจะต้องเปลี่ยน mindset จะต้องเริ่มมองในแง่ของ stability หรือเสถียรภาพของตัวเองและเสถียรภาพของสังคมของประเทศมากยิ่งขึ้นมิเช่นนั้นจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและหลังจากนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดไปด้วยกันได้อย่างไร นี่คือบทสรุปทั้งหมดนะครับ6ข้อ6วิชาแล้วกันนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากการคุยกับคนเป็นร้อยคนเลยครับในรอบ3เดือนในรอบที่เป็นไตรมาส ที่เลวร้ายที่สุดไตรมาสหนึ่งของประเทศไทยและของเศรษฐกิจโลกในรอบ100ปีคิดว่าน่าจะลงลึกแล้วที่สุดแล้วนะครับคงจะไม่มากกว่านี้แต่ จะยาวแค่ไหน อันนี้ไม่รู้เพราะฉะนั้น6ข้อนี้ครับลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องที่1การ์ดอย่าตกครับการ์ดต้องไม่ตกนะครับ liquidity สำคัญ2ครับ simulation ครับประเมินสถานการณ์บ่อยๆนะครับอย่าลืมคู่ชกนี่อยู่หลากหลายแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับ3ครับ agility ครับเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวจะต้องเกิดขึ้น4ครับ lean ครับคุณจะต้องวิชาตัวเบาให้มากขึ้น5ครับ empathy ครับลูกค้าคู่ค้าสังคมแล้วก็ตัวพนักงานของตัวคุณเองแล้วข้อที่6ครับมองเสถียรภาพหรือ stability มากกว่าที่จะมองแค่ profitability หรือกำไรอย่างเดียว นี่คือ6ข้อเป็นบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้มาก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้ Secret Sauce ของ Secret Sauce ในรอบ3เดือนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อท้ายที่สุดก็คงอยากจะ ให้กำลังใจด้วยนะครับว่าหลังจากนี้ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ทำได้ครับคือตัวเราเองครับเราต้องสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะเองก็ตามทั้งหมดนี้จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันด้านสาธารณสุขประเทศไทยทำได้ดีแล้วแต่ภูมิคุ้มกันด้านการเงินภูมิคุ้มกันด้านเศรษฐกิจภูมิคุ้มกันของตัวเองที่สามารถจะอยู่รอดได้ในทุกๆวิกฤตอันนี้ทุกคนต้องสร้างขึ้นมาให้แข็งแกร่งให้ได้ สวัสดีครับ